เป็นต้นไป นี่เป็นมาตรการป้องกันเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในพื้นที่เสี่ยง อย่างไรก็ตาม เรายังต้องรอการยืนยันอย่างเป็นทางการอีกครั้งสำหรับเรื่องราวของการเคลื่อนย้ายจรวดหลายลำกล้อง PHL-03 นี้ แม้จะมีแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือยืนยัน แต่ในสถานการณ์ที่ละเอียดอ่อนเช่นนี้ การยืนยันจากช่องทางที่เป็นทางการที่สุด ก็ยังเป็นสิ่งจำเป็น เพื่อหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิด หรือความตื่นตระหนกที่ไม่จำเป็น อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่า เครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องที่กัมพูชามีอยู่ในครอบครองนั้น ส่วนใหญ่มาจากประเทศจีน โดยเฉพาะ PHL-03 ที่มีพิสัยการยิงไกลถึง 130 กิโลเมตร ถือเป็นอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูง และสามารถสร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวงได้ในระยะไกล ด้วยขีดความสามารถเช่นนี้ มันจึงเป็นอาวุธที่ไทยต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ ผมเชื่อว่าประเทศไทยของเราคงไม่ปล่อยให้ PHL-03 เคลื่อนที่เข้ามาในระยะยิงที่คุกคามอธิปไตยของเราได้อย่างแน่นอน หากพิจารณาจากบทสัมภาษณ์ล่าสุดของพลอากาศโทจักรกฤษธรรมวิชัย รองเสนาธิการทหารอากาศ และโฆษกกองทัพอากาศ ซึ่งคุณวาสนานานุ่วมได้ไปสัมภาษณ์มา ท่านได้ตอบคำถามในกรณีที่มีรายงานข่าวจากกองทัพบอกว่า กัมพูชาได้เคลื่อนย้ายรถดาวเทียม และรถองค์ประกอบของจรวด PHL-03 เข้ามาในพื้นที่กำปงธมหรือที่บางครั้งเรียกว่ากำปงโสมพลอากาศโทจักรกฤษได้กล่าวยืนยันว่ากองทัพอากาศมีความพร้อมในการปฏิบัติการเชิงลึก หากกัมพูชาใช้อาวุธหนักเข้าโจมตีลึกเข้ามาในตอนในของประเทศไทย ท่านยืนยันว่ากองทัพอากาศสามารถตอบสนองต่อภัยคุกคาม ที่เป็นภัยต่อเอกราชของประเทศและประชาชนได้อย่างทันท่วงที และที่สำคัญคือเราได้มีการเตรียมแผนรับมือไว้แล้วอย่างเป็นระบบ คำตอบนี้แสดงให้เห็นถึงความมั่นใจและศักยภาพของกองทัพอากาศไทย และเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนไปยังฝ่ายที่คิดจะรุกรานว่า เราไม่ได้นิ่งดูดาย และพร้อมตอบโต้ในทุกรูปแบบ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับว่ากัมพูชาจะปฏิบัติจริงหรือไม่อย่างไร นี่คือคำพูดที่สำคัญมากของพลอากาศโทจักรกฤษธรรมวิชัย ซึ่งคุณวาสนานานุ่วมได้สัมภาษณ์มาหลังมีข่าวออกมาการตัดสินใจขั้นสุดท้ายที่จะใช้หรือไม่ใช้อาวุธนั้น ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของผู้นำกัมพูชา แต่ประเทศไทยก็เตรียมพร้อมรับมือในทุกสถานการณ์ ในมุมมองของผม หากให้ผมวิเคราะห์ สถานการณ์นี้มีความซับซ้อนมากกว่าที่เห็น หาก PHL-03 อยู่ที่กำปงธมจริง ซึ่งมีระยะห่างจากชายแดนไทย 383 กิโลเมตรในแนวตรง ก็ต้องบอกว่ายังอยู่ห่างจากวิถีการยิงสูงสุดของ PHL-03 ซึ่งคือ 130 กิโลเมตร ดังนั้น ณ จุดนี้ PHL-03 ยังไม่สามารถยิงโจมตีประเทศไทยได้โดยตรงจากกำปงธมแต่จุดสำคัญคือ หากมีการขยับเข้ามาเหลือวิถีการยิงอยู่ประมาณ 100 กิโลเมตรจากอธิปไตยไทยของเรา ผมเชื่อว่าเครื่องบินขับไล่ F-16 ของกองทัพอากาศไทย จะต้องบินขึ้นสกัดก่อนอย่างแน่นอน นี่คือเส้นตายที่เราไม่อาจยอมให้มีการละเมิดได้ เพราะสิ่งที่เราตรวจสอบได้คือภาพจากดาวเทียม ตอนนี้ดาวเทียมของเราจับภาพความเคลื่อนไหวได้หมด ไม่ว่า PHL-03 จะเคลื่อนย้ายไปทางไหน จังหวัดกำปงธมนั้นมีทางแยกไปได้หลายจุด ไม่ใช่แค่สระแก้วที่ PHL สามารถมุ่งหน้าไปได้ เรายังทราบอีกว่า PHL 3 ของกัมพูชามีกี่ระบบ ตอนนี้มีการตรวจพบเข้ามา1ระบบที่กำปงธม เราจึงคงต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และทางสระแก้วอาจจะประเมินแล้วว่ามันยังไม่ได้อยู่ในวิถีการยิง จึงได้ประกาศเคอร์ฟิวไว้ก่อน เพื่อเป็นการเตรียมพร้อมและลดความเสี่ยง หากเมื่อไหร่ก็ตามที่ PHL 3 ขยับเข้ามาในช่วงค่ำคืนนี้ หรือในเวลาใดก็ตามที่เข้าสู่ระยะอันตราย ก็คงจะได้สั่งอพยพประชาชนโดยด่วนให้พ้นจากระยะยิงทันที นี่คือขั้นตอนที่จำเป็นเพื่อปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน การที่กัมพูชามีพฤติกรรมเช่นนี้ครับท่านผู้ชม ก็คงชัดเจนแล้วนะครับว่ามันเป็นภัยคุกคามอย่างแท้จริง การเคลื่อนย้ายอาวุธหนักระดับนี้โดยไม่มีเหตุอันสมควร คือการแสดงเจตนาที่ไม่เป็นมิตร และเป็นการเพิ่มความตึงเครียดในภูมิภาคอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และที่สำคัญอย่างที่ผมได้บอกไปในหลายๆ EP ก่อนหน้านี้ว่า การจะใช้ PHL-03 นั้นจะต้องขออนุญาตจากประเทศจีนก่อน ซึ่งเป็นผู้ผลิตและส่งมอบอาวุธชนิดนี้ให้กับกัมพูชา คำถามคือ จีนจะยอมให้กัมพูชาใช้อาวุธนี้โจมตีประเทศไทยหรือไม่ หากจีนยอมให้ ผมก็มองว่าแปลกนะครับ เพราะการกระทำเช่นนั้นจะส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับไทย และอาจสร้างความไม่มั่นคงในภูมิภาค และอีกมุมหนึ่งที่น่าคิดก็คือ กัมพูชาอาจจะกำลังล่อให้เราติดกับ การขยับอาวุธออกมานิดหน่อย อาจจะไม่ได้ตั้งใจยิงจริง แต่การล่อให้เครื่องบินขับไล่กริปเปนหรือ F-16 ของเราบินไปโฉบใกล้พื้นที่ที่เป็นพื้นที่ชั้นในของกัมพูชา แล้วพวกเขาก็อาจจะเอาไปฟ้องประชาคมโลกได้ว่าไทยรุกล้ำน่านฟ้า นี่คือน้ำเลี้ยงที่น่าอันตราย และต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งท่านผู้ชมครับ ก็ต้องบอกว่าเหลี่ยมเขมรหรือกลยุทธ์ของกัมพูชานั้นมีเยอะแยะมากมาย ไม่สามารถประมาทได้ ล่าสุดนี้อาวุธยุทโธปกรณ์ที่เข้ามาในกัมพูชา ก็ไม่รู้ว่ามาจากไหนมากมายผิดปกติครับ การปะทะกันในรอบแรกที่เราเคยเห็นกันนั้น อาวุธที่กัมพูชาใช้นั้นยังไม่หลากหลายและทันสมัยเท่าครั้งนี้ นี่แสดงให้เห็นถึงการสะสมกำลังอาวุธครั้งใหญ่ และมีอาวุธใหม่ๆ ที่เราไม่เคยเห็นเข้ามาในระบบการป้องกันของกัมพูชา และที่สำคัญอย่าลืมนะครับ
ผมเคยทำข่าวไปก่อนหน้านั้นแล้วว่า มีรถไฟวิ่งมาจากทางฝั่งของสีหานุวิลซึ่งเป็นเมืองท่าสำคัญของกัมพูชา ขนอะไรมาไม่รู้ครับ เต็มลำและยาวผิดปกติสำหรับรถไฟโดยสารทั่วไป ถ้าใครติดตามช่องของเราก็คงจะจำกันได้ดี เพราะผมได้นำเสนอข่าวเรื่องนี้ไปแล้ว นี่อาจเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการขนส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ขนาดใหญ่เข้าสู่ประเทศกัมพูชา ล่าสุดนี้ ระบบจรวด RM-70 ของกัมพูชา ก็ยังคงวิ่งเข้าแนวหน้าอย่างไม่หยุดหย่อน ซึ่งเรื่องนี้ได้รับการยืนยันจากเพจ Army Military Force อีกครั้ง เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา ว่ามีการพบเห็นรถยิงจรวด RM-70 วิ่งเข้าแนวชายแดนเป็นจำนวนมากตามภาพที่เราเห็นกัน นี่คือการเสริมกำลังอย่างต่อเนื่อง และน่าเป็นห่วง ต้องบอกว่ากัมพูชาสะสมระบบจรวดหลายลำกล้องไว้หลายระบบ ไม่ว่าจะเป็น RM-70 BM-21 และยังเหลือ RSR ที่ยังอยู่ในระบบที่กัมพูชามีอยู่ในครอบครอง จรวดหลายลำกล้องเหล่านี้ถูกสะสมไว้เป็นจำนวนมาก แสดงให้เห็นถึงศักยภาพทางทหารที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วของกัมพูชา และนี่คือสิ่งที่ไทยต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิด หากมีความเคลื่อนไหวใด ๆ เพิ่มเติมเกี่ยวกับ PHL-03 หรือระบบอาวุธอื่น ๆ ผมจะรีบนำมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันโดยทันที แต่ผมเชื่อว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่ในกองทัพของเรา คงจะเตรียมรับมือ และมีแผนรับมือไว้แล้วอย่างรอบคอบ คงไม่ต้องเป็นห่วงอะไรมากนัก แต่การระมัดระวังไว้ก็เป็นเรื่องที่ดีที่สุดในสถานการณ์เช่นนี้ครับ เราต้องไม่ประมาท EP นี้ผมมีเรื่องราวมาบอกกล่าวกันเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังกันจนจบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยนะครับ EP นี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการของเราอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงสถานการณ์ที่ชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งกำลังทวีความตึงเครียดขึ้นทุกขณะ เรื่องราวที่ผมจะนำมาบอกกล่าวในวันนี้ ไม่ใช่แค่ข่าวลือหรือการคาดเดา แต่มันคือความเป็นจริงที่กำลังเกิดขึ้น และอาจนำไปสู่จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในความสัมพันธ์ของสองประเทศ เราจะมาดูกันว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้สถานการณ์ตึงเครียดถึงขีดสุด และไทยเรามีแผนรับมืออย่างไร ในที่สุด เรื่องราวที่หลายคนกังวลก็ปรากฏเป็นจริงจนได้ครับท่านผู้ชมครับ ล่าสุดนี้ข่าวกรองยืนยันชัดเจนว่าท่านอดีตนายกรัฐมนตรีฮุนเซน ได้สั่งการให้เคลื่อนย้ายระบบจรวดหลายลำกล้อง PHL-03 ซึ่งเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ร้ายแรง และมีพิสัยการยิงไกล ไปยังจังหวัดกำปงธมของกัมพูชา การเคลื่อนย้ายนี้ไม่ใช่การซ้อมรบตามปกติ แต่มันคือการขยับหมากสำคัญที่ส่งสัญญาณคุกคามโดยตรงต่ออธิปไตยของไทย และมันยังไม่หยุดเพียงแค่นั้นครับ กัมพูชายังคงเสริมกำลังด้วยระบบจรวด RM-70 อย่างต่อเนื่อง เข้าสู่แนวรบ การกระทำเหล่านี้ทำให้เกิดคำถามว่าฮุนเซนกำลังเล่นกับไฟ และบ้านของเขาเองอาจจะพังทลายลงในไม่ช้า สถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงนี้ทำให้กองทัพอากาศของไทยต้องเตรียมความพร้อมสูงสุด พลอากาศโทจักกฤษธรรมวิชัย รองเสนาธิการทหารอากาศ และโฆษกกองทัพอากาศ ได้ออกมาประกาศจุดยืนอย่างชัดเจนว่า กองทัพอากาศพร้อมที่จะถล่มบ้านฮุนเซน หากมีการรุกล้ำอธิปไตยของไทย นี่คือคำเตือนที่หนักแน่นและจริงจังจากกองทัพของเราครับ นอกจากนี้กองทัพภาคที่ 1 หรือกองทัพบูรพายังได้ประกาศเคอร์ฟิวใน 4 อำเภอของจังหวัดสระแก้ว ซึ่งอยู่ใกล้แนวชายแดน เป็นการห้ามประชาชนออกจากเคหสถาน ตั้งแต่เวลา 1 ทุ่มเป็นต้นไป นี่คือมาตรการฉุกเฉินที่แสดงให้เห็นถึงความจริงจังของสถานการณ์ที่ไม่อาจประมาทได้ รายละเอียดทั้งหมดนี้เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหา อย่าลืมนะครับท่านผู้ชม กดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้นำเสนอข่าวสาร และบทวิเคราะห์เชิงลึกแบบนี้ต่อไป สถานการณ์เริ่มขยับแล้วครับท่านผู้ชม เรื่องราวของจังหวัดหลายลำกล้อง หรือระบบจรวดหลายลำกล้อง PHL-03 ซึ่งเป็นไม้ตาย หรืออาวุธเชิงยุทธศาสตร์สำคัญของกัมพูชา ภายใต้การบัญชาการของฮุนเซน ล่าสุดนี้ได้รับการยืนยันจากแหล่งข่าวสองแหล่งที่น่าเชื่อถือ ซึ่งยืนยันตรงกันถึงการเคลื่อนย้ายอาวุธหนักชิ้นนี้ครับ เพจ Army Military Force ซึ่งเป็นเพจที่ติดตามความเคลื่อนไหวทางทหาร ได้ออกมาเปิดเผยความเคลื่อนไหวนี้ครับ PHL-03 ถูกเคลื่อนย้ายไปยังจังหวัดกำปงธม ซึ่งเป็นจังหวัดที่ตั้งอยู่ห่างจากชายแดนไทยไม่มากนัก การยืนยันนี้สอดคล้องกับข้อมูลจากคุณวาสนานาน่วม ผู้สื่อข่าวอาวุโสสายทหาร ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในแวดวงข่าวความมั่นคงของไทย ทั้งสองแหล่งข่าวนี้ต่างยืนยันตรงกันถึงข้อมูลการเคลื่อนย้ายทำให้เรามั่นใจได้ว่าข้อมูลนี้เป็นจริงและน่าเชื่อถือ ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของไทย ก็ได้ยืนยันเรื่องนี้เมื่อเวลาประมาณ 14 นาฬิกาที่ผ่านมา มีการตรวจพบรถดาวเทียม และรถองค์ประกอบ ของระบบจรวดหลายลำกล้อง PHL-03 ขนาด 300 มิลลิเมตร ซึ่งเป็นระบบจรวดที่มีพิสัยการยิงสูงสุดถึง 130 กิโลเมตร ได้เดินทางเข้าสู่พื้นที่จังหวัดกำปงธมของกัมพูชา พฤติกรรมเช่นนี้ถือเป็นภัยคุกคามอย่างยิ่งต่อประเทศไทย เพราะจังหวัดกำปงธมแม้จะอยู่ห่างจากจังหวัดสระแก้วของไทยถึง 383 กิโลเมตรในแนวตรง ก็อยู่ในระยะที่สามารถเคลื่อนย้ายเข้ามาอยู่ในวิถีการยิงของ PHL-3 ได้โดยง่าย และที่สำคัญคือ จังหวัดสระแก้วอยู่ในระยะอันตรายหากมีการเคลื่อนย้ายเข้ามาใกล้กว่านี้ จากสถานการณ์ดังกล่าว ทางจังหวัดสระแก้วจึงได้ประกาศเคอร์ฟิวครับท่านผู้ชม นี่คือการประกาศเสียงตามสาย แจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่ให้ได้รับทราบถึงมาตรการดังกล่าว 4 อำเภอที่ได้รับผลกระทบจากการประกาศเคอร์ฟิวนี้ ได้แก่ อำเภอตาพระยา อำเภอโคกสูง อำเภออรัญประเทศ และอำเภอคลองหาด ประชาชนในพื้นที่เหล่านี้ถูกจำกัดการออกจากบ้านตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกา